หลังสงกรานต์แล้วนะคะ เรามาหาของดีสักชิ้นหนึ่งค่ะ ไว้เป็นสิริมงคลแก่ตัวเองและครอบครัวนะคะ คลิปนี้ขอนำเสนอเป็นก้อนดิบค่ะ เป็นก้อนดิบที่รวมตัวกันนะคะของแก้ว แก้วขนเหล็กค่ะ แก้วกาบรุ้ง แก้วกาบเงินกาบทอง และแก้วกาบใสค่ะ หรือจะเรียกง่ายๆนะคะว่า แก้วขนเหล็กสหชาติร่วมกับตระกูลกาบค่ะ ซึ่งตระกูลกาบนะคะ ก็จะมีกาบรุ้ง กาบเงิน กาบทอง กาบใสค่ะ ซึ่งในก้อนดิบเม็ดนี้ก้อนนี้นะคะ มีครบเลยค่ะ ตระกูลกาบค่ะ ก้อนนี้นะคะ จะมีขนาดอยู่ที่วัดด้านข้างนะคะ จะได้อยู่ สามจุดห้า เซนติเมตรค่ะ และความสูงของเม็ดนะคะ วัดได้ที่ หกจุดห้า เซนติเมตรค่ะ สามจุดห้า คูณ หกจุดห้า เซนติเมตร ขนาดพอดีค่ะ เหมาะสำหรับนะคะที่จะวางบูชา ประจำบ้าน ประจำร้าน หรือว่าจะเอาไว้ในรถก็ได้นะคะ เพื่อเป็นสิริมงคล ไว้ปกป้องคุ้มครอง เวลาที่เราเดินทาง เดินทางใกล้ๆปลอดภัยทุกเส้นทางค่ะ ก้อนนะคะ เราจะเปิดหน้าอยู่สามด้านค่ะ ก็จะมองเข้าไปเป็นมิติที่สวยงามนะคะ ด้านล่างก็จะเห็นเป็นสีขุ่นๆขาวๆนะคะ เป็นกาบเงิน แล้วก็กาบใสค่ะ แล้วก็มีกาบรุ้ง ด้านบนก็จะมีกาบทองที่ลอยอยู่นะคะ มองแต่ละมุมก็จะเห็นมุมมองที่เห็นมลทินแร่ที่สวยงามค่ะ เปิดหน้าสามด้านนะคะ เราจะเห็นว่ามีขนเหล็กกระจายตัวอยู่ทั่วก้อนเลยค่ะ นี่คือด้านที่ไม่ได้เปิดหน้านะคะ ก็จะเห็นเป็นลักษณะด้านๆค่ะ มองส่องเข้าไปนะคะ จะเห็นกาบรุ้งที่สะท้อนแสงสวยงาม กาบเงินชัดเจน และมีกาบทองร่วมด้วยค่ะ ถือว่าก้อนดิบก้อนนี้นะคะ ได้อิทธิคุณของแก้วขนเหล็ก แล้วก็แก้วตระกูลกาบครบถ้วนเลยค่ะ ถ้าหากท่านใดนะคะ ชื่นชอบก้อนดิบที่ไม่ผ่านการเจียระไนนะคะ แอดมินแนะนำก้อนนี้เลยค่ะ เพราะว่าเปิดหน้าอยู่สามด้านนะคะ ก็จะเห็นมลทินแร่ที่อยู่ด้านในสวยงามและชัดเจนค่ะ ขนาดก้อนนะคะไม่เล็กไม่ใหญ่ค่ะ สามจุดห้า คูณ หกจุดห้า นะคะ สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบการเข้าสมาธินั่งกรรมฐานนะคะ ถือก้อนดิบก้อนนี้ไว้ในมือได้เลยค่ะ เข้าสมาธิได้ลึกและอยู่ในสมาธิได้นานเลยทีเดียวค่ะ ถ้าหากท่านใดนะคะ ชื่นชอบก้อนดิบก้อนนี้ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามกับแอดมินได้โดยตรงเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ